สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มางาน MU-X นครศรีธรรมราชนะครับ ในนามบริษัท ISUZU นครมอเตอร์เซลหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดนะครับ จัดกันที่เดอะฮับครับ อันนี้เป็น location ในเตรียมบริเวณหน้าสระน้ำครับ อาจมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยครับ ตอนนี้ ฝั่งโน้นจะเป็นรถสีเงิน สังเกตฝั่งนี้จะเป็นสีขาวมุกเอเวอเรสต์นะครับ อีกฝั่งจะเป็นสีน้ำตาลมากระไร กำลังเตรียมพื้นที่งานจะเริ่ม ในเวลา ห้าโมงเย็นเชิญนัดลูกค้ามานะครับ มาดูบริเวณบรรยากาศริมขอบสระกันก่อนครับ ฝั่งตัวอาคารนะครับ ด้านหน้าตัวอาคารจะเป็นที่ไว้สำหรับลูกค้าที่เทส ทดลองขับ เทสได้ อันนี้หน้าจุดลงทะเบียนครับ ซูมไปให้ดู ตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยครับ ให้ดู location บรรยากาศรอบๆโรงแรมก่อนนะครับ ไปดูรถกันครับ ท็อปสุดนะครับ วงล้อก็สี ขาวปัดเงาครับ แม็กยี่สิบนี่ กำลังจัดเตรียมกันอยู่
เนี่ยคนถ่ายวิดีโอเนี่ย
อ๋อค่ะไม่เป็นไร
แต่คนนู้นถ่ายสดสด แต่อีกคนช่างภาพอีกคนหนึ่งมี
ถนนโลโก้ ISUZU ครับ
ไปดูได้ในที่เฟซบุ๊กอีสวนอาใจ
เผื่อ ค่ะ
ไปดูได้นะครับ เฟซบุ๊กอีสวนใหญ่
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดพี่แท็ก Facebook เราค่ะมันจะได้ช่วยแชร์มาต่อในเพจเราอ่ะเพจสถานที่อ่ะ
เราต้องต้อง
เดี๋ยวค่อยผมค่อยเช็คอินให้
ได้ค่ะเผื่อเช็คอินได้ค่ะ
ตอนโพสต์แล้วก็เช็คอินเดอะฮับให้ครับ
ได้ค่ะเพราะว่ามันมีเพจของที่นี่อยู่
ครับผม
ครับ
มี ไอ ดี ไหมครับ แอดเดอะฮับเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ค่ะ at the Hub เลย
โอเค
หรือหรือว่าถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นเพจ The Hub Pool and Space อันนี้เลยอะค่ะ
โอเคได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยเช็คอินให้ตอนลงภาพ
ได้ค่ะได้ค่ะเผื่อจะได้ช่วยแชร์อะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ โอเค มีช่างภาพของเราครับ ช่างภาพนิ่งครับ
สวัสดีครับ
พี่สุธรรมนะครับ
ครับผมแต่ทำไม่กดครับ
ทำไมกด มีช่อง YouTube ไหมครับ
<laughs>
ช่อง YouTube
มีครับมีช่อง YouTube ใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อสุธรรมครับ
สุธรรมชิมของอร่อยนะครับ ฝากติดตามพี่สุธรรมด้วยนะครับ
<laughs> สุธรรมยิ้มกล้องร้อยครับผมสุธรรมบอกว่าร้อยครับ
ครับ
<laughs>
ไปติดตามได้ครับ สตรีมในช่อง YouTube ผม
อ๋อ
พี่แกเป็นช่างภาพของ ISUZU หาดใหญ่ครับ จะเดินทางไปทั่ว ทุกสาขาทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขา เจ็ดภาคใต้ เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างครับ ทุกงานก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศมานะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นทางไหนครับ ทางนี้ได้เลยโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูบนยอดหอคอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูวิวด้านบนกันครับ ตรงนี้สถานที่ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ หลุดไปนะครับสัญญาณ พอจะพาขึ้นไปหอคอยเมื่อกี้สัญญาณ หลุด โอน เดินไปนิดเดียวหลุดสัญญาณ สัญญาณขัดข้องครับ ติดติดดับดับ โอเค นี่สีดำอ่าสีน้ำตาลมาการเรตครับตัวนี้ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำในตัว พร้อมไฟ Daylight Running Time มีไฟตัดหมอกด้านล่างครับ เตรียมงานครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูอีกครั้งนึงครับ หลังจากไลฟ์สดเสร็จแล้ว เป็นภาพบรรยากาศงานนะครับ ฝากติดตาม stream ไลฟ์สดได้ในเพจ ISUZU หาดใหญ่นะครับ แอด ISUZU หาดใหญ่ จะเป็นเพจหลักของ ยี่สิบสาม สาขานะครับ ประเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดผ่าน เพจ Facebook นะครับ มีช่างภาพอีกคนครับ คนนี้ ฉายาเปาจินจงครับ ช่างภาพมือทองของ ISUZU ครับ ที่เดินผ่านกล้องเมื่อกี้ครับ โอเค มาดู ด้านหน้าของ ISUZU รุ่นสีน้ำตาลอัลติเมทนะครับ แอล อี ดี นะครับ ฝนตกครับไม่กล้าออก เดี๋ยวเปียกฝน ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะ ดู เอ็ม ซี กันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมซูมไปให้ครับ สาวๆ สวยๆครับ เซล ISUZU ครับ ตอนนี้กำลังโพสต์ภาพ เช็คอินกันอยู่ครับ นี่สาวๆเยอะเลยครับ ด่วนเลยครับ ลูกค้ามาตอนนี้ยังทันนะครับ เดอะฮับครับ รีสอร์ทโฮเทล โอเค เดี๋ยวผมยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ